กราบสบายดีและสวัสดีกันเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้บ่าวแมนไชก็อยู่ห้องคือเก่าทุกคน มื้อนี้ก็ถือว่าอากาศค่อนข้างว่าเย็นดีเนาะ ซึ่งว่าบ่าวแมนไชตื่นมาก็โอ้สดชื่นทุกคน ตื่นมาอากาศเย็นๆก็รู้สึกมีเหือมีแรงเนาะ <laughs> ซึ่งว่าวานนี้โอ้ยร้อนแรงจนสิบ่มีบ่อนอยู่ สี่สิบเอ็ด องศาทุกคน จนบ่จักสิอยู่จั่งใดเนาะทุกคน แต่ว่ามื้อนี้ถือว่าก็มีข่าวหลายๆบ่อนเนาะว่าฝนสิตกเนาะ บ่ว่าสิเป็นทางเวียดนามทางไทยเนาะ ก็สิมีฝนกระจาย ถือว่า ถือว่าดีเนาะมื้อนี้ ถือว่าหลายๆบ่อนก็เย็นไปทุก และมื้อนี้บ่าวแมนไชก็มีสิ่งดีๆที่จะมาเว้ามาเล่าเนาะ ให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันคือเก่าทุกคน ซึ่งว่ามื้อนี้ก็ถือว่าสิเป็นเรื่องรถไฟอีกทุกคน เพราะว่าหลังจากบ่าวแมนไชได้เว้าเกี่ยวกับเรื่องรถไฟในคลิปก่อนเนาะ ก็มีพี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็ส่งข้อมูลมาให้บ่าวแมนไชได้เบิ่งเนาะ เกี่ยวกับเรื่องรถไฟอยู่ในประเทศไทยทุกคน แล้วก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะที่ว่าบ่าวแมนไชก็บ่เคยรู้มาก่อนเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะ ว่าจะมีรถไฟขบวนที่ว่าพิเศษขนาดเนาะ ถือว่าหรูหรา แล้วก็เป็นสิ่งที่ว่าจากที่ว่าข้อมูลที่ว่าเพิ่นเล่ามาหั้นเนาะ ก็ถือว่าเป็นรถไฟที่ว่ายังบ่ยังมีการแล่นอยู่บ่พอเท่าใดขบวนเนาะอยู่ในโลกนี้ทุกคน ซึ่งว่าเป็นรถไฟทางไกลระหว่างประเทศเนาะ ซึ่งว่ารถไฟขบวนนี้ก็บ่าวแมนไชก็สิมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังเนาะ ซึ่งว่าเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆเนาะ ซึ่งว่าเป็นสิ่งที่ว่าบ่าวแมนไชทึ่งเลยเนาะ จากที่ว่าได้เห็นคลิปนี้
Baby, you give me ice and fire.
ถือว่ารถไฟขบวนนี้ก็เป็นรถไฟขบวนเดินทางระหว่างประเทศเนาะ จากกรุงเทพไปถึงสิงคโปร์ทุกคน ซึ่งว่ารถไฟขบวนนี้ก็มีชื่อว่า Eastern and Oriental Express เนาะทุกคน ถือว่าเป็นรถไฟที่ว่ามีขบวนที่ว่ายาว ห้าร้อย เมตรทุกคน และก็เป็นรถไฟที่ว่ามีความหรูหราของแต่ละห้องแต่ละโบกี้ค่อนข้างว่าแตกต่างจากหลายๆบ่อนเนาะทุกคน ซึ่งว่ามีการตกแต่งแบบคล้ายๆแบบคือเราเข้าไป ในวังหั้นน่ะทุกคน ซึ่งว่าเฟอร์นิเจอร์แต่ละอันเนาะสิเป็นแบบคล้ายๆอยู่ในวังเลยเนาะจากภาพที่เราเห็นนี่ทุกคนถือว่า ถือว่าในแต่ละโบกี้เนาะก็สิมีเครื่องอำนวยความสะดวกที่ว่าหลากหลายเนาะทุกคนก็สิคนแบบจัดเต็มเลยคืออยู่กับในโรงแรมเลยทุกคนสิมีทั้งโรงหนัง มีห้องอาหาร มีฟิตเนส มี ห้องอาบน้ำมีบ่อนชมวิวแล้วก็ มี ห้องคาราโอเกะทุกคนถือว่า หรูเนาะแบบครบครันคือ คือไปเที่ยวอยู่ในโรงแรมเลยทุกคน แล้วก็ห้องนอนที่ว่ามีความสะอาดหรูหราทุกคน ถือว่าเป็น รถไฟที่ว่า บ่คิดว่ามันสิมีนะทุกคนถือว่าหรูหราระดับห้าดาวเนาะ แต่ว่าราคานี่ถือว่าบ่ธรรมดาเลยทุกคนจากข้อมูลที่เราเห็นนำกันนี่ก็ถือว่าผู้หนึ่ง หนึ่งแสน บาททุกคน สำหรับการเดินทางจากกรุงเทพไปถึงสิงคโปร์เนาะก็มีราคาอีกราคาที่ว่าพิเศษกว่านั้นอีกทุกคนก็คือราคา หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทเนาะแล้วก็สิมีออปชันมี มี เครื่องอำนวยความสะดวกหรือว่า เครื่องบันเทิงเต็มสุดอีกเนาะทุกคนในราคา หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหั้นนะทุกคนถือว่าเป็นรถไฟที่ว่า มีความหรูหราและก็ เป็นรถไฟที่ว่า มีการเดินทางที่ว่าค่อนข้าง แบบไกลเนาะทุกคนซึ่งว่าการเดินทางจาก กรุงเทพถึง ปลายทางอยู่สิงคโปร์นี่ก็ถือว่าใช้ระยะทางอยู่ประมาณ สองพันสามร้อยสิบแปด กิโลเมตรทุกคนแต่ว่าสำหรับการเดินทางนี่ก็ถือว่าเพิ่นเดินทางออกไปทางกาญจนบุรีเนาะทุกคนแล้วก็สิมีการ แวะให้ทุกคนได้ ได้เที่ยวเนาะ ก็สิมีจุดชมวิวมีจุดให้ทุกคนได้ ลงเที่ยวในไทยแล้วก็ไปผ่านทางมาเลเซียเนาะก็ถือว่าเพิ่นจะมีการ แวะให้ ผู้โดยสารได้ ลงไป เที่ยวอยู่ได้ลงไปเที่ยวอยู่กัวลากัวลาลัมเปอร์เนาะทุกคนซึ่งว่าเป็นเมืองหลวงของมาเลเซียเนาะทุกคนแต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นให้เวลาหลายปานใดเนาะในการลงไปแวะชมแต่ละจุดหั้นเนาะทุกคนแต่ว่าสำหรับการเดินทางนี่ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ สาม สามคืนสี่วันเนาะทุกคนว่าสี่ สี่วันสามคืนทุกคนถือว่าในการเดินทางนี่ก็สิมี มีการอำนวยความสะดวกเนาะเรื่องกินอยู่ภายในแล้วก็ การเดินทางก็ถือว่ามีการจอดให้ผู้โดยสารได้ลงไปเที่ยวใน จุดที่ว่าเพิ่นกำหนดหั้นเนาะถือว่าในจุดที่ว่า เป็นการท่องเที่ยวที่ว่าสวยงามและก็สำคัญเนาะ นอกจากที่ว่าในการเดินทางแบบนี้เนาะ แล้วก็รถไฟขบวนนี้ซึ่งว่ายังมีการแล่นแบบว่าสำหรับผู้ใดที่ว่าอยากชมวิวหั้นนะทุกคนที่ว่าไปจากกรุงเทพแต่ว่าบ่ได้ออกจากประเทศเนาะก็ไปถึงกาญจนบุรีบ่หรือว่าไปถึงประมาณปลายทางที่ว่าในการแล่นให้ชมวิวนะทุกคน แล้วเพิ่นก็ให้กลับมาเนาะสำหรับผู้ใดอยากชมวิวแบบดินเนอร์หั้นนะทุกคนแบบกินข้าวขึ้นรถไฟราคาก็สิอยู่ประมาณหลักหมื่นเนาะจากที่ว่าข้อมูลบ่าวแมนไชได้อ่านเบิ่งเนาะแล้วก็มาเว้ามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังเนาะซึ่งว่านี่ก็เป็นเป็นเรื่องที่ว่าบ่าวแมนไชก็บ่เคยรู้มาก่อนเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเออทึ่งเว้ย <laughs> แล้วก็อยากมีประสบการณ์แบบนั้นจักครั้งเนาะ <laughs> แต่ว่าสำหรับบ่าวแมนไชนี่ก็คือสิยากเนาะ <laughs> ซ้ำสิหาเงินได้แสนบาทนี่หลายปีอยู่เนาะทุกคน เพราะว่าราคานี่ก็ถือว่าหลักแสนเนาะถ้าว่าผู้ใดมีเงื่อนไขนี่ก็ลองเบิ่งเนาะทุกคนลองไปลองไปลองเบิ่งเนาะสำหรับรถไฟขบวนนี้เนาะถือว่าเป็นรถไฟที่ว่าแค่ได้เห็นภายนอกนี่ก็ถือว่าก็น่าตื่นเต้นแล้วนะทุกคนถือว่าคือเราเห็นอยู่ในคลิปที่ว่าเป็นข้อมูลนี่เนาะถือว่าเพิ่นแล่นแต่ก่อนนี่ก็ออกจากหัวลำโพงเนาะไปถึงไปถึงสิงคโปร์เนาะทุกคนแต่ว่าปัจจุบันนี่น่าจะออกจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เนาะถ้าว่าบ่าวแมนไชมีโอกาสได้เข้าไปกรุงเทพก็สิลองไปถามข้อมูลลองไปเบิ่งเนาะทุกคนว่ารถไฟขบวนนี้เขาเจ้าขึ้นอยู่ไสเขาเจ้าไปจั่งใดเนาะบางเทื่อมีโอกาสได้ไปเข้าไปถ่ายข้างในให้ทุกคนได้รับเบิ่งรับชมเนาะและตามข้อมูลเนาะที่ว่าบ่าวแมนไชได้เห็นก็ถือว่ารถไฟขบวนนี้นี่รถไฟแล่นระหว่างประเทศเนาะก็ถือว่าสิมีการแล่นอยู่สองช่วงเท่านั้นเนาะในช่วงในช่วงเดือนมกราเนาะหรือว่าเดือนมังกรถึงเดือนเมษาทุกคนถือว่าเพิ่นจะมีเที่ยวแล่นเนาะช่วงที่สองนี่ก็สิเป็นเดือนเก้าเนาะถือว่าเดือนกันยาถึงเดือนธันวาทุกคนถือว่าอยู่ในเดือนเดือนพฤษภาถึงเดือนสิงหานี่ถือว่าเพิ่นบ่บ่บ่มีเที่ยวเนาะถือว่าบ่ได้แล่นทุกคนถือว่าก็สิมีแต่เดือนมังกรถึงเดือนเมษาแล้วก็เดือนกันยาถึงเดือนธันวาเนาะที่ว่ามีการแล่นรถไฟขบวนนี้ถือว่าเป็นอีกสาระน่ารู้หนึ่งทุกคนที่ว่าบ่าวแมนไชได้เห็นแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ สุดยอดเนาะ แล้วก็อยากมาเว้ามาเล่าให้ทุกคนได้เห็นได้รับชมนำกันเนาะเกี่ยวกับรถไฟขบวนนี้ ซึ่งว่าตามที่ว่าเพิ่นเว้ามาแหละถือว่าเป็นรถไฟที่ว่ายังมีการแล่นแบบนี้อยู่บ่พอเท่าใดขบวนเนาะอยู่ในโลกนี้ แล้วก็ถือว่าเป็นรถไฟอีกขบวนหนึ่งที่ว่ายาวเนาะยาวจากที่ว่าบ่าวแมนไชได้เห็นนี่ได้เห็นข้อมูลเนาะห้าร้อย ห้าร้อยเมตรทุกคน จากที่ว่ารถไฟธรรมดาที่ว่าบ่าวแมนไชเฉลี่ยเนาะที่ว่าเคยนั่งมาเนาะน่าอยู่น่าจะอยู่ประมาณร้อยหาสองร้อยเมตรนี่แหละเนาะจากที่ว่าเราเคยเห็นรถไฟเนาะแต่ว่าสำหรับขบวนนี้ขบวนพิเศษแบบห้าดาวตัวนี้เพิ่นว่าห้าร้อยเมตรเลยเนาะบ่าวแมนไชนี่บ่ได้ขึ้นก็อยากเห็นแค่ข้างนอกก็ยังดีเนาะทุกคนอยากเห็นว่าระดับห้าร้อยเมตรเนาะคือสิสุดเลยเนาะสำหรับอันนั้นสำหรับชานชาลาที่อยู่อยู่อันอยู่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นั่นเนาะทุกคนคือสิจากส้นหนึ่งถึงส้นหนึ่งเลยเนาะสำหรับหัวกับหางรถไฟเนาะทุกคนโอ้อยากเห็นเนาะจากที่ว่าบ่จากที่ว่าในรูปนี่ก็ถือว่าสวยงามเนาะรถไฟสำหรับรถไฟข้างนอกนี่เนาะว่าน่าสนใจเนาะทุกคนกับรถไฟขบวนนี้ Eastern and Oriental Express เนาะทุกคน <laughs> บ่แม่นไชก็เว้าของๆคาๆเนาะเว้าภาษาอังกฤษก็บ่เก่งปานใด Eastern and Oriental Express เนาะทุกคนรถไฟขบวนนี้สำหรับผู้ใดมีเงื่อนไขก็ลองไปเบิ่งเนาะลองไปลองเบิ่งทุกคนถือว่าในคลิปนี้ก็สิมีอยู่ประมาณนี้ทุกคนที่ว่าจะเอามาเว้ามาเล่าให้ทุกคนได้รับชมรับฟังเนาะเกี่ยวกับรถไฟหรูระดับห้าดาวที่ว่าหลายๆคนก็อาจจะเคยเห็นพร้อมกันกับบ่าวแมนไชในข้อมูลนี้เนาะและสำหรับคลิปนี้บ่าวแมนไชก็มีอยู่ประมาณนี้ทุกคนสำหรับข้อมูลเอามาเว้ามาเล่าให้ทุกคนได้รับชมรับฟังเนาะและสำหรับตอนนี้บ่าวแมนไชก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบใจและก็สบายดีกันเบิดสุผู้สุคนบ๊ายบาย